สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกิดอะไรขึ้นโน๊ต เชิญยิ้มตัดพ้อก่อนบอกบ่นเรื่อยๆเผื่อมีใครได้ยินจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หลายคนต่างนึกถึงวัคซีนโควิดไม่ต่างจากเหล่าดาราคนดังในวงการบันเทิงที่ออกมาพูดถึงเรื่องวัคซีนที่ยังไม่ได้รับการฉีดเช่นเดียวกับโน๊ต เชิญยิ้มโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ฉีดวัคซีนตอนนี้ทำได้แค่รอรอเท่านั้นบ่นไปเรื่อยๆเพื่อมีใครได้ยินขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ